สั่งกล้วยดิบ แล้วเขาจะไปจัดการบ่มคนเดียว หน้าที่บ่มบ่ใจ้ส่วนเฮา เพราะว่าถ้าบ่มแล้วเนี่ยจะขนส่งกล้วยลำบากมาก จะต้องมีการใส่วัสดุกันกระแทกเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะไม่ให้กล้วยมันช้ำ เพราะหลังจากบ่มแล้วเนี่ยประมาณ 1 วันกับ 1 คืน กล้วยจะเริ่มเปลี่ยนสีละ ถ้ากล้วยมันแก่ เปลือกมันก็จะอ่อน ถ้าเฮาบ่มีการกันกระแทกสักอย่าง เปลือกกล้วยมันก็จะช้ำ ขายบ่ได้แหม ดังนั้นหน้าที่ของเฮาคือถ้าเฮาบ่ม เฮาต้องขายในจังหวัดละ มาก็แถว 4 จังหวัดภาคเหนือเนี่ย เจียงใหม่ออกเต็มตี้ แต่ถ้าไปขายถึงภาคกลาง ตลาดอยู่ปุ้น คือเขาไปบ่มเองเลย เขาต้องบ่มให้เขานะคะ ดังนั้นเขาน่าจะทำได้ ถ้าสมมุติเขาขายกล้วยที่อีกราคาหนึ่ง อีกเกรดหนึ่ง แล้วก็จะให้ดูเทคนิคว่า ถ้าในอนาคตต้องการแปรรูป อาจารย์ไม่แน่ใจเนาะ อย่างของอาจารย์อาจแปรรูป กล้วยมันต้องสุกพร้อมกันหมด ฟลุกเดียว แล้วเรามาแปรรูป ไม่ใช่วันนี้หวี วันพุธ 2 หวี วันนี้ 3 หวี เราจะควบคุมการแปรรูปมันบ่ได้เนาะ แต่ถ้าสุกคาต้นก็น่าจะยาก ดังนั้นวิธีการบ่มก็จะมีหลายรูปแบบ แบบที่หนึ่งคือใช้แก๊สนะคะ อันนี้ก็ลงทุน แต่คือระวังแก๊สนี่มันติดไฟเนาะ ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ตอนนี้ตลาดไทยก็ใช้ได้ เพราะว่ามันบ่มีกลิ่นค่ะ มันบ่มีกลิ่นเหม็นเหมือนเราใช้ถ่านแก๊ส อันที่สอง อันที่สามเป็นทางเลือกหนึ่ง ถ้าใครปลูกสับปะรด หรือใครมีญาติปลูกสับปะรดก็คือการใช้เอทิฟอนนะคะ เอทิฟอนเป็นสารละลายตัวหนึ่งที่เวลาเอามาละลายน้ำนะคะ อย่างเช่น น้ำ 10 ลิตรเนาะ ตวงเอทิฟอนไป 19 ml ก็จะได้ความเข้มข้น 1,000 ppm เราก็มาใช้ในการบ่มกล้วยได้ ถ้าเรามีน้ำ 20 ลิตร ก็จะตกอยู่กับ 19 มาคูณ 2 ก็ 38 ตวงมา 38 ml เนาะ แช่ไว้ประมาณ 2-3 นาที แช่บ่ต้องเมินนะคะ สัก 3 นาที เสร็จเอาขึ้นมาผึ่งแห้งๆ หลังจากนั้นเขาเอาใส่ในถุงพลาสติกค่ะ มัดปากถุง มัดปากถุงไว้สักคืนหนึ่ง สมมติทำบ่ายนี้ บ่ายวันพูกมาถึงนะคะ เปิดถุง แล้วก็ทิ้งไว้ กล้วยก็จะสุกตามปกติ ประมาณ 24 ชั่วโมงก็คือน็อกวันพอดี คำถามก็คือว่า ถ้าเราต้องการเอากล้วยไปแปรรูป <coughs> ต่อในภาคของอาจารย์อาร์ต กล้วยเราต้องสุกสม่ำเสมอ หนึ่ง กล้วยเราต้องแก่ใกล้ๆกัน สอง สุกสม่ำเสมอ ถามว่าเราจะทำอย่างไร ก็คือใช้วิธีการบ่มค่ะ บ่มให้มันสุกเต้ากันหมดเลย สมมุติมี คราวนี้เราจะแปรรูป 30 หวีเนาะ บ่มพร้อมกันเลย พึบ ทีเดียว บ่มเสร็จมาแปรรูป เราจะบ่รอสุกคาต้นมาอันนี้ วิธีบ่มคือทำอย่างไรให้สุกสม่ำเสมอเป็นล็อตเดียวกัน ก็คือ หนึ่ง ใช้ถ่านแก๊ส สอง ใช้แก๊สเอทิลีน หรือง่ายสุดก็คือเอทิฟอน เอทิฟอนนี่ก็ดีตรงที่ว่า เขาบ่กลัวสารตกค้าง แต่พอดีกล้วยมันเปลือกหนาเนาะ อย่างใดเราจะแปรรูป เราต้องปอกเปลือกขว้าง ใผคงแบบแปรรูปทั้งเปลือกหรอก สารมันอาจจะอยู่ที่เปลือก แต่อาจจะไปอยู่ในระดับตกค้างที่อันตรายค่ะ ก็แค่ปอกออกมาแล้วก็เนื้อเขา ก็มาทำอาจจะเป็นกล้วยตากกล้วยอบอย่างก็ว่าไปเนาะ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้คือกล้วยหอมเขียว กล้วยหอมเขียวนี้ เซียนมากคือถ้าเฮาบะบ่ม มันจะเป็นกล้วยเขียวไปตลอด อาจารย์เคยเอาตะกล้วยเนี่ยค่ะใส่ตะกร้าหน้ารถลูกศิษย์14 วันก็ยังเขียวอยู่เหมือนเดิม ใครเคยเห็นกล้วยหอมเขียวมั้งคะ ถ้าบ่บ่มก็คือยังเขียว ดังนั้นก็คือจะเขียวแบบตลอดกาลไปเลยนะ ดังนั้นเราจะแยกใดในเมืองนอกเนาะเขากล้วยหอมเขียวคือเขาต้องบ่ม อันนี้อาจารย์ใช้เอทิฟอนเนาะ750 ppm แล้วต้องเปิดแอร์ให้มันตัวย ถ้าเราตอนนี้แบบต้องเปิดแล้วถ้าเย็นอีนะสบาย กล้วยสุกดีมาก กล้วยจะสุกได้ดีที่อุณหภูมิประมาณ25องศา20ถึง25องศาเหมือนเราเปิดแอร์ให้มันอยู่ เหมือนคนเฮาอ่ะถ้าฮ้อนอ่ะ มันก็บ่ค่อยสุกบ่ใช่ว่าถ้าใครสุกเอาไปตากแดด อันนั้นซ้ำบ่สุกนะเจ้า ดังนั้นถามว่าจะทำยังไงให้กล้วยมันสุกต้องมาไว้ที่ฮ่ม เอาไปไว้ใกล้ห้องน้ำก็ได้เอาเย็นๆไว้ก่อน ถ้ายิ่งเย็นแบบสักประมาณ20องศาเนี่ยกล้วยจะสุกไวขนาด เหมือนเฮาอ่ะถ้าฮ้อนเฮาตึงบ่ค่อยกินข้าวค่อยกินก็น้ำอ่ะกล้วยก็เหมือนกัน ถ้าฮ้อนมันบ่สุกนะคะ ดังนั้นถ้าใครให้กล้วยสุกเอาไปไว้ที่ฮ้อนๆซ้ำบ่สุกนะเจ้า ดังนั้นวิธีการคือเอาไปไว้ที่ฮ่มให้มันเย็นๆหน่อย ประมาณสัก20องศาซะจริงๆตอนเนี้ยถ้าบ่มกล้วยเนี่ยจะสุกดีมากเลย2-3 วันเดี๋ยวก็สุกละได้กินละ อันนี้ใช้เวลาประมาณ6 วันที่จะเปิดแอร์ให้มันตัวถ้าบอกเปิดแอร์ให้มัน สักตอนนั้นหน้าฮ้อนเนาะประมาณ28 29องศาค่ะเอาไว้ตั้งนอกกล้วยสีบ่ขึ้นเลยนะคะจากก็เลยต้องเปิดแอร์ให้มันเป็น18องศา อันนี้คือกล้วยน้ำว้าโดยทั่วไปบ่ใช่มะลิอ่อนเนาะอันนี้ตัวอย่าง อันนี้คือถ้าอาจารย์มาบ่ม อันนี้ใช้เอทิลีนที่เป็นถุงที่อาจารย์ว่านั่นนะ อันนี้ใช้3ถุงต่อตะกร้านี่คือตะกร้า10โลเนาะค่ะ นี่คือแก๊สเอทิลีน นะคะ ถ่านแก๊สแล้วก็เอทิฟอนมันก็สุก ดังนั้นวิธีการแปรรูปถ้าต่อไปก็คือจะทำยังไงให้กล้วยสุกสม่ำเสมอ แล้วแต่เทคนิคเลย ต้นทุนมีก็เงินแบบมี ถ้าเงินแบบมีอาจารย์แนะนำให้ใช้เอทิฟอนน่าจะดีกว่าถ่านแก๊ส ถ่านแก๊สกลิ่นมันแรงอะค่ะ อาจารย์กลัวกล้วยที่เขาจะอบต่อ รสชาติมันบ่ค่อยตาใดกลัวมันมีกลิ่นนะคะ อันนั้นก็คือถ้าเราบ่บ่มเลยมันก็จะเขียว ดังนั้นทำอย่างไรเทคนิคทำให้กล้วยมันสุกสม่ำเสมอเราต้องใช้สารเร่งนะคะ กระตุ้นการสุกนะคะ อันนี้น่าจะดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำอย่างไรก็ได้ให้กล้วยมันสุกสม่ำเสมอค่ะ ในส่วนของกล้วยมีคำถามกับเจ้า เพราะเรายังบอกเคยปลูกกล้วยเลยเนาะ เราก็คือภาพบ่ออกแต่วันนี้ก็ปิ๊กบ้านไปเอากล้วยน้ำว้าที่บ้านก็ได้ เราเอากล้วยไปตากแดดก็ได้อย่างที่อาจารย์ว่า ถ้ามันฮ้อนมันต้องสุกนักๆกะมันฮ้อนอ่ะ แต่มันฮ้อนมันจะบะสุกนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเอาไปไว้แถวๆในห้องใกล้ๆห้องน้ำก็ได้เย็นๆอ่ะโอ้ซ้ำสุก อันนี้แต่เลย ลองเลยถ้าว่าซ้ำฮ้อนซ้ำฮ้อนซ้ำสุกบะสุกนะคะ มันเหมือนมันเครียดอะ มันตึงบ่ใค่กิ๋น มันตึงบ่ใค่อะหยังสักอย่างเนาะ ต่อไปเอา